คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเจนะคะมาค่ะ กินเล้งกินใจนะคะพี่น้องค่ะกินเล้งกินใจวิถีกินเรนนะคะมา ทุน สองพัน เบ็ดเท่าไหร่ดีเอาบะนี่ ทุน สองพัน เบ็ดเท่าไหร่อ่ะเบ็ดยี่สิบนะคะมา มาเลยจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจส้มสล็อตนะคะ มาเลยมาเลย หรือจะเรียกซอก็ได้จ้า จะเรียกซอก็ได้จ้า นะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะเข้ามาเลยจ้าแตกดีแตกปัวแตกปังอีหลีอุ้ยมา วายค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะคะดวงดีหรือเปล่านะคะ ไปเลยจ้าทุน สองพัน นะคะ สองพัน นะคะเบ็ดยี่สิบนะคะเบ็ดยี่สิบ โอ้ยพี่น้อง เลขไหนเด็ดเลขไหนดัง บอกสู้กันฟังแน่นะคะอ่ะมาจ้า ไปเลย ได้บ่น้อง คิงครับผมโอ้ต่อยอีกครับผม หกสิบครับผมมาเลยโอ้เจครับผมโอ้ยถุงเงินมากเจบันนี้ไว้ต่อบันนี้โอ้สุดยอดครับผมปุ้ยกินเรียบ สวดยอดสามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผม มาแล้วครับผม เออ เออ ไม่บันนี้ ไม่บันนี้ ไม่บ้าไม่บ้าไม่แม่เออ นั่นล่ะเออนั่นล่ะสู นั่นล่ะสู ไปเลยสู สี่ตัวหน่อยจ้าสี่ตัวหน่อยจ้า เอออย่าทำให้ฟ้าผิดหวังวะเด้ เออก็ไปโลด โอ้ยกินเต็มค่ะ โอ้ยคิวค่ะกินป๊าด กินเมื่อทุกแถวเลยแบบนี้ไหมโอ้สุดยอด เย็บสี่นะแม่เย็บสี่ป่าร้อยจ้าป่าร้อย เจ๊จ้าเจ๊ ป่าร้อยป่าร้อย ไปเลยไปเลยไปเลยว่ายมาค่ะสวดยอด บู๊มาอีกค่ะโอ้โหเรียบร้อยจ้า ดวงดีอยู่พี่น้องไม่นี่นะคะบอกแล้วค่ะว่ามีแต่ได้กับได้กับช่องของซอนะคะมาเลย มาเลยค่ะ bet สอง bet ยี่สิบทุนสองพันเป็นแด เป็นได้ มาเลย เขาเรียบร้อยจ้า บ่พูดเยอะเซ็ตคอ แปดครั้งนะคะมาอุ้ยสปินแจกมาอีกแล้วจ้า สปินแจกมาอีกแล้วจ้าโอ้แปดเซต เออ มาเลย สปินโอ้โหสุดยอดค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อยถุงเงินครับผม คูณสิบ ชิงโตแบบนี้คูณสิบสามป๊าด มา โอ้โหสุดยอดมากนะคะ bet ยี่สิบเท่านั้นนะคะ เอาใจสายงบน้อยอยาก bet น้อยนะคะมาแล้วจ้า แตกแล้วเด้อ กดแชร์ให้ด้วยเด้อเอออ้าวสปินมาอีกแล้วสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย มาเลย ไปค่ะ โอ้โหสุดค่ะ แปดสิบแปดบาทค่ะ สองร้อยสี่สิบจ้า วายค่ะ บอมาเอาครั้งสุดท้ายได้ไหม ฮือบ่านี่ เออ สี่ร้อยปัวปัวปังปัง สุดยอดแตกพันจ้า bet ยี่สิบแตกพันเด้ ว่าไปได้นะคะ สิบเงินรางวัลรวมนะคะแตกพันแถมยังมีสปินฟรีมาให้อีกต่างหาก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง บาทนะคะป้า โคตรสุดนะคะได้มาพันกว่าบาท นะจ๊ะหยุดเลยนะคะเศร้าเลยจ้า สายชิลสายงบน้อยอย่างเรานะคะพอแล้วจ้ะ
นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซอด้วยนะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าไปได้เลย bet ยี่สิบทอนั่นนะจ๊ะพี่น้องทอนั่นเลย วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า